ไอโฟกัสรูปแบบใหม่ของเรามาแล้ว packaging ใหม่นะคะ นี่สวยงามมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินไอโฟกัสกันมาแกะเลย สวยงามมากๆลูก แต่งตัวสวยมากๆ นี่สีส้มนะ เป็นสีประจำแบรนด์ TSW ของเรา นี่มาเลยนะคะ
สีประจำแบรนด์ทีเอสอ่ะ
อร่อยเวอร์บอกเลย นี่นะคะ แกะออกมาซองข้างในเราก็จะเป็นอย่างนี้เจ๊เดวนี่ การกินนะคะ เราจะกินได้2แบบนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะบอกปึ๊บตัดปั๊บนะคะ
อุ้ย
นี่นะคะ คือเราจะกินฉีกซองแล้วกินเลยก็ได้ หรือจะชงใส่น้ำอ้าว คนค่ะ ยกแก้วขึ้นหน่อยค่ะ